เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากให้ท่านเอื้อเฟื้อต่อฆราวาสญาติโยมกลุ่มนี้สักนิดหนึ่งอย่างน้อยที่สุดท่านมีเมตตาต่อฆราวาสจริงๆท่านจะเอื้อเฟื้อต่อเขา ยอมตัดเรื่องนี้ออก แล้ว สอนเฉพาะธรรมะที่ท่านสอนเพียงอย่างเดียวเลิกตำหนิติเตียนผู้อื่น ที่ไม่เกี่ยวข้องกับท่าน อย่างเงี้ยให้ไปตำหนิติเตียนเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาของตน จะเกิดประโยชน์กว่าผมอยากให้ท่านยังประโยชน์แบบเนี้ยมันเป็นความเมตตาที่ทำให้คนเนี่ยสงสารคนที่เขาอยากจะได้ยินได้ฟังธรรมจากท่าน สงสารคนที่จะมีโอกาสในการฟังธรรม ดีๆจากมหาปริญญา9มันไม่ง่าย9ประโยคแล้วเป็นนาคหลวงด้วยไม่ง่าย ที่จะมีโอกาสได้ฟังคนที่จบมาขนาดนั้นมีความรู้มีทักษะความรู้ขนาดนั้นอยากให้ท่านมีโอกาส ลองพิจารณาดู หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์ต่อ ชาวพุทธของเราทุกคนต่อไปก็ฝากท่านด้วยนะครับอนุโมทนานะครับสาธุ ก็น่าเห็นใจท่าน แต่นั่นแหละก็เป็นหนึ่งในผลของการกระทำของตัวท่านเองท่านก็ ต้องรับก็ถ้าอาจารย์มีโอกาสไปเจอท่านอาจารย์ก็จะไปเจอท่านนะก็คิดว่าอยากจะเจอสุดท้ายแล้วการกระทำนั้นมันก็น่าเห็นใจ คนเราล้มแล้วไม่ควรข้าม คนเรารู้ผิดรู้ชอบชั่วดีแล้วก็ควรจะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน ซึ่งอาจารย์ก็เห็นว่า แน่นอนแหละส่วนหนึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งจากการกระทำท่าน แต่ส่วนหนึ่งอาจารย์มองว่ามันก็เป็น โทษที่ค่อนข้างร้ายแรง ค่อนข้างร้ายแรงมากซึ่งท่านไม่ได้ทำผิดวินัยอะไรร้ายแรงขนาดนั้นถึงท่านจะต้องขับออก ก็เตือนกันด้วยวาจาก็ได้ อีกอย่างหนึ่งท่านไปตำหนิเจ้าคณะตัวท่านเองเนี่ยเจ้าคณะก็ อาจารย์ก็ไม่อยากใช้คำว่าใจแคบเกินไปน่าจะให้โอกาสสักอีกสักครั้งหนึ่งว่า เตือน ท่านอีกสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย ว่าท่านเลิก เอาคนอื่นไปพูดในไลฟ์สดในวิดีโอของท่านให้เลิกพูด ถ้าสอนธรรมะไม่ต้องยกใครมากระทบกระเทียบเปรียบเปย ให้มันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งก็เอาอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าจดหมายมันทำถึงฆราวาสนี่ใช่ไหมล่ะ จดหมายที่อาจารย์อ่านมันเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกับฆราวาสอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกับพระก็น่าจะให้โอกาสท่านอีกสักครั้งหนึ่ง ถ้าท่านยังทำอยู่อย่างเงี้ยก็ค่อยขับออกจากวัดอย่างเงี้ยน่าจะให้อีกสักครั้ง ให้โอกาสน้อยไป แต่ก็เป็นดุลพินิจของพระผู้ใหญ่ก็ต้องว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัย มีวัดอยู่มีท่านหาได้แหละ เดี๋ยวท่านก็หากัลยาณมิตรหาสหธรรมิกอะไรได้ เดี๋ยวก็คงหาได้ไม่ต้องไปกังวลแทนท่านหรอก เดี๋ยวก็หาได้ พระนะหาที่อยู่ไม่ยากหรอกคงมีใครอยากได้ตัวท่านอยู่แหละไม่ใช่มันไม่มี คงมีกัลยาณมิตรดีๆกับท่านอยู่แหละ มันไม่ใช่ไม่มี คนเกลียดก็มีคนรักก็มีอาจารย์ก็เหมือนกันคนเกลียดก็มีคนรักก็มีมันเป็นธรรมดาของโลก มันไม่มีใครหรอกที่มีแต่คนชังหาคนรักไม่ได้พระเทวทัตยังมีคนรักเลย ขนาดชังพระเจ้าขนาดนั้นทำร้ายพระเจ้าขนาดนั้นยังมีคนรักเลยยังมีคนศรัทธาเลย คนทุกคนทำอินทรีย์บารมีของตนเองมาไม่ต้องไปกังวลแทนท่านหรอกถ้าท่านทำอินทรีย์บารมีของท่านมาท่านต้องมีเหตุมีปัจจัย ไม่ต้องไปกังวลแทนใคร เรากังวลแทนตัวเราเองดีกว่า ค่อยๆทำไปเดี๋ยวท่านก็หาได้ ท่านมีที่มีทางมีอะไรท่านมีทักษะท่านมีความรู้ท่านบวชมานาน30กว่าพรรษาท่านมีเพื่อนมีสหธรรมิกมีกัลยาณมิตรเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันเดี๋ยวก็ เข้ากันได้เดี๋ยวก็ทำประโยชน์ช่วยกันบำรุงพระศาสนา เดี๋ยวก็ได้ไม่ต้องไปกังวลหรอก ห่วงตัวเราเถอะท่านระดับปริญญา9ท่านสอนยุวพุทธสมถวิปัสสนา ท่านวางใจของท่านได้ติดแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวที่เหลือท่านไม่มีความทุกข์กับเราหรอก เราเองยังมีความทุกข์กันอยู่หรือเปล่าอย่ามาทุกข์เรื่องท่านเลย กลับไปแก้ไขความทุกข์ที่ตัวเองดีกว่า ไม่ต้องไปกังวลหรอก สุดท้ายตัวท่านจะหาทางออกแก่ตัวท่านเองได้ไม่ต้องไปกังวลแทนใครกังวลแทนตนเอง อาจารย์เชื่อมั่นว่าท่านไปของท่านได้ไม่ต้องไปกังวลแทนท่านหรอก เราจำไว้สัตว์โลกไปตามกรรมมันไม่ใช่กรรมชาตินี้มันก็เป็นกรรมจากอดีตชาติ ถ้าท่านเข้าใจระบบเรื่องกรรมท่านจะยอมรับมันได้ ไม่ต้องไปเสียอกเสียใจอะไรไม่ต้องไปร้องไห้น้ำตาไหลอะไรปล่อยวางไปตามความเป็นจริงเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปเอง เดี๋ยวก็ผ่านเดี๋ยวก็ผ่าน ไม่เห็นมีเรื่องต้องกังวลอะไรเลย อาจารย์เชื่อว่าท่านก็ผ่านไปได้ท่านเก่ง ท่านเก่งขนาดนั้น ไม่ต้องไปกังวลหรอก ท่านผ่านติดพูดคำว่าอีสันดานก็กูติดของกูมันจะเป็นอะไรก็กูไม่ได้คิดอะประทุษร้ายใครกูก็พูดของกูเป็นปกติ กูพูดจนชิน ใจกูเนี่ยไปประทุษร้ายด้วยซ้ำมันเป็นคำอุทานกูไปแล้ว อีหาอีสันดานอีสันขวาน อีชิบหายอย่างเงี้ยกูด่าตลกกูด่าขำแต่กูไม่ได้โกรธเกลียดมัน กูไม่ได้โกรธเกลียดใครนี่กูไม่จีมีจิตประทุษร้ายใคร ไปคำสร้อยมันติดปากกูแล้วนี่เรียกว่าอนุสัย ในสมัยครั้งพุทธกาลก็มี ที่อริยบุคคลพูดคำแบบนี้ออกมา ไอ้ถอยอย่างเงี้ยคนถอยอย่างเงี้ย คนมองเฮ้ยคำหยาบจังเลยพูดออกมาได้ยังไง พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นอนุสัยเคยชินเขาติดมา แก้ไม่ได้เพราะเขาติดคำพูดแบบนั้นแต่จิตเขาไม่ประทุษร้ายใคร พูดเอาขำเอาฮาอย่างเงี้ย กระแสเงียบแล้วคนดูน้อยของขวัญก็ไม่มีใครส่งละสายเปย์ไปไหนหมดคนเทพๆหายไปไหนมึงรู้ได้ยังไงวะว่ากูไม่ได้ของขวัญ มึงไปเอามาจากไหน มึงรู้ไหมว่ารายได้จากของขวัญกูเยอะขนาดไหนรู้หรือเปล่า ไม่ต้องรู้หรอกกูไม่อยากบอกเดี๋ยวมึงกรี๊ด นี่อิจฉาเหรอ คนดูน้อยไม่ได้หมายความว่ากระแสกูตกนะจ๊ะกูไปที่ไหนคนยังเต็มห้างเหมือนเดิม กูไปบรรยายที่ไหนคนยังกรี๊ดกราฟเหมือนเดิม อิจฉาเหรอจ๊ะ คิดถึงพระมหาอุเทนไหมพระมหาอุเทนอาจารย์จะเข้าไปกราบท่านช่วงเดือนพฤศจิกายน ช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเข้าไปกราบท่าน ให้แอดมินโทรไปประสานกับพระมหาอุเทนมาแล้วท่านบอกว่าปกติไม่รับเบอร์แปลกใคร วันนี้ไม่รู้อะไรกำลังจับโทรศัพท์มือถืออยู่ก็รับโทรศัพท์ปรากฏว่าให้แอดมินหมีโทรไปประสานท่านบอกว่าช่วงนี้ท่านติดงานที่ยุวพุทธ กำลังแบบไปสอนเข้าคอร์สที่ยุวพุทธอยู่ ก็เลย เหมือนกับประมาณว่า ก็เลยแบบอยากจะให้เข้ามาช่วงเดือนพฤศจิกาขอเคลียร์งานตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพฤศจิกาจะให้เข้าไป ใช่ยอมให้อาจารย์เข้าไปหาแล้ว เดือนพฤศจิกา จริงๆท่านไม่มีอะไรหรอกมันก็อาจจะเป็นสไตล์หนึ่งของท่านแต่ว่าแค่จังหวะโบ๊ะบ๊ะไงมันไปกระเทือนอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอาจารย์มองว่าท่านเป็นดีแค่ จบเรื่องนี้ไปได้ท่านก็สวยงามแล้ว
ดีครับ ดี
สวัสดีค่ะ
ดีมาก
โอป้าสวัสดี
เอาใหม่น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำน้ำพริกผัดหมูสับ น้ำพริกผัดหมูสับ ได้ครับ จริงเหรอ งานบวช
ชัยมงคล
วัดป่าชัยมงคลบุรีรัมย์ได้ครับ ครับครับ
เยอะๆแดกเข้าไปไม่ต้องสนใจยาไม่ต้องสนใจยาคอเลสเตอรอลไม่ต้องสนใจหมอมึงแดกให้กระหน่ำแดกให้สุดแดกอย่าฉุดอย่าให้มีใครมาฉุดมึงได้ และใครต้องการรักสุขภาพต้องการหุ่นเพียวลมต้องการหุ่นแบบสวยเชะสวยเด็กสวยเด้งสวยดึงลดพุงลดห่วงยาง ที่รอบเอวรอบหว่างขารอบต้นขามึงก็แล้วแต่รอบคอ อยากลดไขมันความดันในอุดตันในเส้นเลือดมึงแดกชิ้นเฉพาะที่เป็นเนื้อล้วนเพราะในถุงเดียวกันมีทั้งเนื้อล้วนและมีทั้งไขมันอุดตันเส้นเลือดมึงเลือกแดกเอาอร่อยทั้งสองอย่าง อร่อยทั้งสองอย่างกูบอกเลยอร่อยมากหมูทอดกูคือที่สุด แหล่งรวมโรคไขมันอุดตันเส้นเลือดก็อยู่ในหมูทอดแดดเดียวของกูแหล่งรวมความอร่อยแบบไม่สนใจสุขภาพร่างกายชอบอ้วนก็อยู่ในถุงเดียวกันของกูแดกให้เป็นสุขภาพดีก็สุขภาพดีแดกให้สุขภาพเสียก็สุขภาพเสียของกูครบครันมากกดในตะกร้าจ้าหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทาน2รสชาติเค็มนัวและหวานกลมกล่อมเค็มนัวและหวานกลมกล่อมโคตรอร่อยบอกเลย500 กรัมราคานี้ถือว่าถูกมากกดในตะกร้าหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานย้ำหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทาน กดในตะกร้าหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทาน คนตื่นทำ คนตื่นทำหมูทอดกดในตะกร้าเลย339 339ครึ่งกิโล339ครึ่งกิโลตอนนี้เหลือแค่309จาก339เหลือ309จาก339เหลือ309บาทเราจะก้าวไปด้วยกันจ้ะเราจะก้าวด้วยการน้ำหนักขึ้นไปด้วยกันและเราจะก้าวลงจากน้ำหนักลงไปด้วยกันจ้ะ ใครจะขึ้นก็ขึ้นแต่กูไม่ขึ้นกับกูขอลงอย่างเดียวใครจะลงก็ลงกูขอขึ้นอย่างเดียวแล้วแต่มึงแล้วแต่กูจะอยากจะทำอะไรแดกให้ทำแดกให้ตามทำพอใจจ้ะอยากแดกอะไรก็แดกแดกไม่ได้ ก็ต้องแดกจ้ะเพราะของกูอร่อยช่วยอุดหนุนสินค้ากูในตะกร้าด้วยใจอย่าให้กูแหบแหคอแหบคอแห้ง